พอเวลาเราไปเรียนกับโต๊ะครูคนไหน
ครับ
นะให้เราเนี่ยนะครับ ยกมือขึ้น แล้วก็เอาฝ่ามือนี่ไปด้านนอกของเราเอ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 าหลังมือนี่มาสู่เรา
คือคืออะไรฮะอาจารย์
ให้เรามองที่นิ้วเราสิบนิ้วนี่มันเหมือนกันไหม ที่อัลลอฮ์สร้าง
นิ้วสิ ก็ มันต่างกันนะฮะ
ความชื่อชื่อเนี่ยไม่เป็นไรแต่เหมือนกันไหมไม่เหมือน
ไม่เหมือนฮะมันต่างกัน
ในไม่เหมือนนี่แหละเราอย่าเพิ่งทะเลาะ บอกว่าหัวแม่มือสอนอย่างนี้นะนิ้วชี้สอนอย่างนี้ไม่ใช่ <laughs> เราจะต้องรู้ว่าหัวแม่มือนี่อัลลอฮ์ให้เขาอัลลอฮ์ให้แค่นี้
อืม
เขาก็ถ่ายทอดวิชาตามแค่นี้ที่อัลลอฮ์บอก
ครับ
นะฮะ อัลลอฮ์ให้ความรู้กับเขาแค่นี้นิ้วชี้ก็เหมือนกันนิ้วกลางก็เหมือนกันนิ้วนางก็เหมือนกันนะนิ้วก้อยก็เหมือนกัน
แสดงว่าชุดความรู้ที่เราได้รับมาเนี่ยเราอย่าคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ ที่สุดแล้ว
ไม่ใช
the best ดีที่สุดแล้ว
่ ต้องเรียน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 และเรียนนะฮะ
นะฮะ อ่าครับ
นะถ้าจะหลงทางเมื่อไหร่ปั๊บก็บอกอีกไงเฮ้ย
อืม
อยู่ไปดูกุรอานซะ
ไปดูกุรอาน
ฮะอยู่ไปดูมันมีหลักอยู่
นะฮะครับ
แต่ผมเห็นเขาเนี่ยนะครับชอบเฮ้ยอันนั้นไม่ถูกไอ้นี่ไม่ถูกไอ้นี่ถูกไอ้นี่ไม่ถูก ถามว่าเราอ่านหนังสือกี่เล่ม เรามีเรามีครูบาอาจารย์ถึงร้อยคนไหม
เออนะฮะ คือต้องระวังให้มากครับเรื่องนี้โอ้โหนะฮะเพราะว่า
ครับ
คนบางคนเนี่ยก็ไปเรียนมาตั้งไกลนะฮะแต่กลับมาคือเป็นคนที่ตัดสินคนแล้ว
ฮะ เอาไม่ได้
คนนั้นทำอย่างนี้ตกนรกนะคนนี้ทำอย่างนี้ตกนรกนะทำอย่างนี้คือ
อย่าอย่าไป
นรกจะกินนะ
ไม่ใช่
อิสลามคือ ไม่ใช่ว่าคนที่ให้ความรู้เนี่ยมาชี้คนตกนรกนะฮะอิสลามคือคนที่ให้ความรู้ต้อง
คิด
ต้องแนะนำนะอาจารย์ต้องเหมือนว่าเชิญชว่น
ใช พี่ดำ
แนะนำในสิ่งที่ดีกว่าถ้าหากว่าเรารู้ในสิ่งที่ดีกว่า
คำพูดของพี่ดำนี่นะเอาพูดภาษาง่ายๆนะฮะ
ครับ อ่ะฮะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็น โสเภณี
โสเพณีครับ
นะฮะแล้วก็ต่างศาสนิกด้วยยังไงอันนี้ไม่รู้นะ
อ่ะฮะ
ถามว่า
ถามว่าอะไรฮะอาจารย์
ถ้าเราชี้เขาเนี่ยคนคนนี้เป็นไง
เราไปชี้เขา
เลวร้ายไหมในสามัญสำนึกของเราเนี่ยคนนี้เป็นโสเภณีเนี่ย
อ่า
สามัญสำนึกเป็นไง
ก็เลวร้ายฮะ
โอ้โหเลวร้ายนรกแน่ๆเลย
นรกแน่นอนฮะ
แต่ทำไมล่ะเพียงแต่เอาน้ำใส่ในรองเท้าของเขาให้สุนัขกิน
อืม
กลายเป็นชาวสวรรค์
อัลลอฮ์ความโปรดปรานของอัลลอฮ์แม่เลย
เพราะ ก็นี่ไงความโปรดปรานของพระองค์เราจะไปชี้ใครไม่ได้
อืม นะฮะ
นะฮะ
อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่มาก
ส่วนจะอะไรยังไงนี่ต้องอ่านกุรอานพระองค์บอกชัดว่าเมื่อฉันประสงค์
อืมคือเรื่องนี้เนี่ยก็คือแรงบันดาลใจสำหรับคนที่เหมือนกับว่าทำผิด
นะฮะ นี่ไงกำลังจะพูดถึง
คือแรงบันดาลใจสำหรับคนที่ทำผิดแล้วก็อยากจะกลับเนื้อกลับตัว
อ่า ใช่
เพราะว่าเรา เราเองก็ยังไม่รู้ว่าเรานั้นจะเข้าสวรรค์หรือนรก เพราะว่ามันมันมันไม่มีใครสามารถที่จะมาตัดสินเราได้
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ ไม่มี
นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น
เพราะยังไม่ถึงเวลาตัดสินไม่มีใครรู้
อ่าครับทุกทุกครั้งฉันนั้นก็ยังจะทำ
นะ
ทำต่อไปเพื่อให้เข้าถึงเป้าหมาย เติมความหวังแรงขับเคลื่อนในใจ ฉันคนนี้ไม่ยอมต้นทนสู้ไว้